เฮ้ยเฮ้ยป้า ป้าเดินยังไงของป้าเนี่ย
ป้าขอโทษ เดี๋ยวป้าหยิบให้เดี๋ยวนี้เลย ป้าขอโทษจริงๆนะคะ ป้ารีบไปหน่อยค่ะ
มันตกพื้นหมดแล้วจะกินได้ยังไงล่ะป้า
กินได้กินได้ มันก็แค่สกปรกข้างนอกเอง นี่ไงดูสิ ข้างในมันยังดีอยู่
ไหนป้าลองเอานิ้วจิ้มกินให้ดูหน่อยสิว่ากินได้หรือเปล่า
อืม เนี่ย หอมมาก ข้างในไม่เป็นอะไรเลย
งั้นเหรอคะป้า งั้นเค้กปอนด์นี้หนูให้ป้าเลยแล้วกัน เอากลับไปให้ลูกป้ากิน
ฮะ เค้กก้อนนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ
ก้อนนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ตัดแบ่งขายได้ไหมคะ พอดีวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวป้า เขาอยากกินเค้ก
เอ่อ ถ้าตัดแบ่งขายก็ขายไม่ออกแล้วอะค่ะ เอางี้ไหม ลองมองเป็นชิ้นเล็กลองดูไหมคะ
แม่คะ เมื่อไหร่จะกลับบ้านอะคะ
เดี๋ยวก็กลับแล้วจ้ะ เดี๋ยวกลับไปถึงแม่จะทำเค้กวันเกิดสวยๆให้ลูกนะ
ฝากเฮดบีดีลูกสาวป้าด้วยนะคะ
เค้กนี่ให้ป้าจริงเหรอ
จริงค่ะ แล้วก็หนูขอฝากขนมอันนี้ไปให้ลูกสาวป้าด้วยนะคะ
ไม่เอาไม่เอา ป้ารับไม่ได้หรอก
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้เด็กน้อยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ การเป็นผู้ให้ย่อมได้รับความสุขเสมอ ทุกคนคะ วันนี้ลูกไม้เปิดร้านใน Shopee แล้วนะคะ นั่นก็คือร้านลูกไม้ช้อยนั่นเองค่ะ ซื้อ สิบ ชิ้น ลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้ากดติดตามร้านนะคะ ซื้อครบ ยี่สิบ บาท ลด ห้า บาท ซื้อครบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท แถมกระจกไปเลยค่ะ สิบ ออเดอร์แรก ซื้อตั้งแต่ ศูนย์ บาทขึ้นไป ลด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ